หมกปลา หมกปลาขาว อันนี้ก็คือไอ้ปลาเค็มทอดครับผม อันนี้น้ำพริกน้ำปู อันนี้ก็คือหน่อไม้ แกงหน่อไม้ทางเหนือ หมกปลาเป็นแซ่บแซ่บพี่น้อง น่ากิน น่ากิน พุ้น ตากินแท้พี่น้อง อร่อยมากครับผม แซ่บ เห็นปะ หน่อไม้สดๆ แกงหน่อไม้สดๆ ครับ หน่อไม้อ่อนๆ พี่น้อง แซ่บ แซ่บมาก ปลาขาวน้อยนะครับ นี่ปลาขาวน้อย ปลาขาวน้อย โอ้ย แซ่บครับ <laughs> เห็นปะ แซ่บแซ่บ หมกปลา หมกปลาก็แซ่บพี่น้อง ปลาขาว ตัวประมาณเนี้ย แต่ว่าหมกใบตองพี่น้อง หมกใบตองแบบนี้ครับ เห็นปะ หอมหอม หมกใบตองมันก็หอมเนาะ บ่มีขาตั้งพี่น้อง เอาแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ